น้ำจิ้มลูกชิ้นที่เป็นพริกคั่วเนี่ยทำยังไงให้สีสวยไม่ดำมาดูกันนะคะ วิธีทำเนี่ยจะคล้ายๆกับการทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็คือให้เอาเนื้อมะขามเนี่ยไปแช่กับน้ำกระเทียมดองค่ะทุกคน ใช้น้ำกระเทียมดองแช่นะคะ เวลาที่เราปรุงรสชาติน้ำจิ้มเนี่ยมันจะได้ปรุงง่าย เพราะว่าน้ำกระเทียมดองมีความหวานอ่อนๆนะคะ เราจะแช่จนกว่าเนื้อมะขามเนี่ยเปื่อยแล้วก็นิ่มแบบนี้เลยค่ะทุกคน จากนั้นเนี่ยก็นำไปปั่นนะคะ ปั่นทั้งน้ำแล้วก็เนื้อเลยค่ะทุกคนปั่นให้ละเอียดเลยนะ พอเราปั่นเสร็จแล้วปั่นละเอียดดีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีพวกเศษเม็ดหรือว่าเศษเปลือกนะคะ ก็ให้ใช้ตะแกรงร่อนแบบนี้ค่ะทุกคนเนื้อน้ำจิ้มของเราจะได้เนียนนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยจะแตกต่างจากน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็คือเราแช่น้ำมะขามนำไปปั่นแล้วก็นำมากรองได้เลยค่ะ ยังไม่ต้องตั้งไฟนะ ถ้าฟังไม่ทันเนี่ยไปอ่านในคอมเมนต์นะคะ ส่วนพริกที่เจยุ้ยใช้เนี่ยจะใช้พริกสองอย่างค่ะทุกคน จะใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กนะคะ และเวลาคั่วพริกเนี่ยถ้าอยากให้พริกสีสวยไม่ดำง่ายนะคะ ก็คือให้คั่วในน้ำมันค่ะทุกคน ให้ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องถึงกับทอดนะคะ ให้ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง แล้วก็นำพริกลงไปคั่วตามปกติค่ะ เวลาคั่วเนี่ยเราต้องคนตลอดนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนค่ะ พอเม็ดพริกเริ่มตึงเริ่มเป็นสีสวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ไม่ต้องคั่วนานมากนะคะ วิธีการคั่วแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้น้ำจิ้มของเราเนี่ยออกมาสีไม่ดำแล้วก็ไม่ติดขมด้วยนะคะ ขั้นตอนการปรุงนะคะ ก็คือนำน้ำมะขามเนี่ยมาตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนเหมือนกันนะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บกับเกลือป่นค่ะทุกคน ใครจะใส่เป็นมะเขือเทศหั่นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเคี่ยวจนกว่าน้ำตาลละลายเลยค่ะ น้ำจิ้มก็จะเริ่มข้นเริ่มใสแบบนี้นะคะ สูตรน้ำจิ้มของเจยุ้ยเนี่ยไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ เคี่ยวแป๊บเดียวน้ำจิ้มก็ข้นเหนียวแล้วค่ะ พอเราชิมรสชาติได้ที่แล้วนะคะ น้ำจิ้มเริ่มเหนียวแบบนี้เนี่ยเราก็ใส่พริกป่นที่เราบดไว้ลงไปเลยค่ะ ก็คือพริกตัวที่เราคั่วเมื่อกี้นะคะ เวลาบดออกมาจะหน้าตาประมาณนี้ค่ะทุกคน ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนสักพักหนึ่งก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เวลาที่ทำน้ำจิ้มลูกชิ้นเนี่ยอย่าให้เหนียวเกินไปนะคะ ตอนที่เราเคี่ยว เพราะว่าเวลาที่น้ำจิ้มเย็นตัวเนี่ยเขาจะเหนียวขึ้นอีกค่ะทุกคน เดี๋ยวเวลาตักใส่ถุงมันจะตักยากนะคะ ก็เอาเนื้อประมาณในคลิปพอเลยค่ะทุกคน พอเย็นตัวดีแล้วเนี่ยก็คือมันจะเหนียวอีกนะคะ ใครอยากเพิ่มความน่ากินก็ใส่งาขาวลงไปแบบนี้นะคะ งาขาวเนี่ยเอาไปคั่วก่อนนะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะทุกคน รสชาติเนี่ยก็ปรุงให้มีเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ ทุกคน ออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาของน้ำจิ้มก็จะเป็นสีนี้ค่ะ จะไม่ดำมาก จะไม่ขมด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากขายเมนูลูกชิ้นเนี่ยก็ลองเอาสูตรน้ำจิ้มเจยุ้ยไปทำขายได้เลยค่ะ